สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมใช้เองง่ายๆเลยนะคะครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้ง day cream และ night cream เลยนะคะซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นน้ำมันอัลมอนด์นะคะในส่วนของน้ำมันอัลมอนด์ก็จะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วก็จะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวไม่หนืดไม่หนานะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเรายืดหยุ่นก็จะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำมันอัลมอนด์อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือกลีเซอรีนนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะใครจะซื้อซื้อตามร้านขายยาตาม Lazada ตาม Shopee มีขายนะคะหรือสั่งใน Amazon นะคะส่วนตัวสั่งใน Amazon นะคะในส่วนของ อ่ากลีเซอรีนนะคะ ส่วนวิธีแนะนำในการทำครีมนะคะแนะนำให้ใช้กลีเซอรีนลงไปด้วยนะคะเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพของครีมนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะกลีเซอรีนเขาจะดีมากๆเลยนะคะก็จะบำรุงผิวดีมากๆเลยนะคะทุกคนเราจะใช้กลีเซอรีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ เข้าไปดูนะคะสูตรครีมครีมต่างๆนะคะก็จะมีส่วนผสมของกลีเซอรีนแทบทุกยี่ห้อเลยนะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะเพิ่มเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใครไม่มีก็ใช้เป็น Baby Oil Johnson ได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นวิตามินซีแครอทตัวนี้นะคะวิตามินซีสูตรเข้มข้นตัวนี้นะคะเขาจะผสมอ่าแครอทลงไป เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะซึ่งอ่าในเกลวิตามินซีแครอทตัวนี้นะคะเขาจะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะช่วยให้ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดฝ้าลดกระนะคะตัวนี้มีขายที่เซเว่นเลยนะคะเราจะใช้เกลวิตามินซีแครอทอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะหรือแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะสูตรครีมสูตรนั้นๆไม่ว่าครีมไม่ว่าสูตรพอกหน้านะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราผสมให้เข้ากันแล้วเนื้อครีมเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะขาวๆใสๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคน สวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เนื้อครีมเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนทาไปเลยนะคะ เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ ผิวจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนสูตรนี้ เราไม่ต้องไปซื้อครีมแพงๆมาใช้เราก็มีครีมใช้เองแบบดีๆแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราจะเสี่ยงติดกับต่อการติดสารนะคะ เราทำเองใช้เองแบบนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นใครอยากจะทาตัวอื่นทับก็ทาทับได้เลยนะคะ ใครไม่ทาก็ทาเฉพาะตัวนี้ตอนเช้าทาตัวนี้แล้วก็ทาครีมกันแดดแล้วก็ออกได้เลยนะคะ อ่าวิธีเก็บรักษานะคะทุกคนเก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทเข้าตู้เย็นนะคะ เก็บได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะ แล้วแต่อ่าอุณหภูมิของตู้เย็นของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเย็นมากหรือเย็นน้อยนะคะ ใครเย็นมากก็ยืดอายุได้นานกว่า หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะ ใครตู้เย็นไม่ค่อยจะเย็นก็ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ให้เราสังเกตเองว่าเขาเสียไหมนะคะ ถ้าเขาเสียเราก็ทิ้งนะคะ ทุกคนอย่าเอามาใช้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำใหม่นะคะ ถ้าเขาเสียอย่าเอาอย่าอย่านำมาใช้อีกเลยนะคะ ไอ้ส่วนที่เขาเสียนะคะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อผิวของเรานะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ